สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับวิธีการเปลี่ยนแบต iphone8 นะครับผมนะครับเป็นเครื่องรุ่นนี้นะซึ่งตัวนี้ก็นานมากแล้วนะครับประมาณ5 ปีได้แล้วนะ 5-6 ปีได้นะครับผมนะครับ ครับก่อนเราเปลี่ยนนะเดี๋ยวเราเข้ามาเช็คสุขภาพแบตก่อนนะครับว่าสุขภาพแบตตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมนะครับก็ให้เราเข้ามาที่หน้าต่างของการตั้งค่านะหรือว่าเมนูการตั้งค่านั่นเองนะครับพอเราเข้ามาเนี่ยทีเนี้ยมันจะเห็นคำว่าแบตเตอรี่ครับเรากดเข้าไปนะ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นบอกเลยครับว่าการจะใช้งานอะไรมียังไงบ้างนะครับแต่สุขภาพแบตเตอรี่ที่เราจะดูคือตรงนี้นะเนี่ยครับจะเขียนไว้เลยว่าสุขภาพแบตเตอรี่นะตอนนี้มันขึ้นคำว่าบริการนะครับผมนะครับก็คือ ความจุสูงสุดอยู่ที่ 79% นะอันนี้คือถ้า iPhone เนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดว่าความจุเนี่ยต่ำกว่า 80% นะครับผมนะครับเขาก็จะขึ้นเตือนแบบนี้ให้เราเอาเครื่องเนี่ยเข้าไปที่ศูนย์นะเพื่อทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับแต่นี่คือเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเองนะเพราะว่าเครื่องมันหมดประกันไปแล้วนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนแบตนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผมซื้อมานะก็สั่งทั่วไปนะในแอปนะครับก็ไม่ใช่ของแท้หรอกนะผมว่านะแต่มันก็น่าจะคุณภาพใกล้เคียงกันก็เลือกดูร้านดีๆนะครับผมนะครับ ครับอุปกรณ์นะที่ผมต้องใช้นะครับครั้งนี้ก็คือจะเป็น Torx เบอร์นี้นะ มันจะเป็นหัวมันดาวๆครับบอกไม่ถูกเป็นหัวแบบเหมือนรูปดาวนะครับแต่ผมเรียก Torx นะครับก็ขนาดอยู่ที่ 0.8 นะ 0.8 นะครับผม Torx เบอร์ 0.8 แล้วก็ไขควงแฉกนะครับ1อันแล้วก็เป็น tweezer นะครับอันเล็กๆ1อันนะแบบนี้นะครับผมนะครับครับก็ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็น็อตตรงนี้นะใช้เบอร์ Torx นะครับ 0.8 นะไขตรงนี้2ตัวออกมานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ น็อตมันจะตัวเล็กหน่อยนะต้องค่อยๆทำนะครับ นะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วนะตัวจิ๊ดเดียวเองนะครับ แล้วก็ ถอดนะครับ ถอดด้านล่างนี้นะเอา ปิ๊กเล็กๆนะครับหรือว่าที่งัดเครื่องก็ได้นะเล็กๆมางัดขึ้นมานะครับ นี่นะครับก็เป็นปิ๊กแบบนี้นะครับแล้วก็สอดเข้าไปด้านล่างตรงนี้นะ ใต้จอนะครับสอดเข้าไปแล้วก็ค่อยๆแงบมันขึ้นมานะแบบนี้ ล้อจากด้านตัวท้ายตรงนี้ก่อนนะ ค่อยๆงัดขึ้นมานะครับ เพราะเขาจะมีกาวอยู่รอบๆข้างนะครับเวลาแกะครั้งแรกก็จะแน่นนิดนึงนะครับเราก็เสียบไว้ก่อนก็ได้ครับถ้ามันออกดูแล้วมันเหมือนแน่นก็ให้ใช้ตัวงัดแบบนี้นะพลาสติกนะครับค่อยๆไล่ข้างๆขึ้นมานะ เพราะว่ามันจะมีกาวอยู่นะครับอันนี้คือเครื่องมันยังไม่เคยแกะเลยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เปิดจากด้านนี้ก่อนนะ ด้านซ้ายมือนะครับ ค่อยเปิดนะครับ ผมขอรูดขึ้นมาให้ถึงข้างบนนะครับ เดี๋ยวเปิดออกมาแล้วก็จะเปลี่ยนง่ายนะครับตอนแรกมันจะติดกาวเนี่ยแหละเวลาเลาะนะครับ โอเคครับ ก็เปิดได้แล้วนะครับค่อยๆแง้มมันออกมานะครับ เนี่ยมันจะมีกาวอยู่นะเห็นไหม เนี่ย กาวเป็นเส้นเลยนะครับติดแน่นมากเลยครับเห็นไหมเดี๋ยวผมเอาทำไงให้เห็นเนี่ยครับเห็นไหมเห็นกาวไหม นะครับอยู่ตรงนิ้วผมนะผมงัดออกมาเลยนะเพราะว่าเราไม่ต้องติดแล้วนะครับ ค่อยๆเปิดออกมานะครับ ก็ยังมีฝั่งนี้อยู่นะกาว เพราะถ้าเราไม่ถอดจอมันจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ก็รูดนิดนึงนะ รูดขอบๆตรงนี้นะตอนนี้กาวหลุดแล้วนะครับก็เปิดได้แค่นี้ก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับเราจะไม่ถอดหมดนะผมจะเปิดไว้แค่นี้แล้วผมก็จะหาของมาดันหน้าจอไว้ไม่ให้มันพลิกลงไปแบบแบนๆนะครับผมก็จะตั้งไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เครื่องยังไม่ได้เปิดนะโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะอันนี้ก็คือแบตเดิมของเขานะที่เขาอยู่ในเครื่องเขาตั้งแต่แรกเลยนะครับผม ครับโอเคครับจุดตรงที่เราต้องไขน็อตนะครับแบตเตอรี่นะครับอันนี้ผมเทียบให้ดูก่อนนะครับในกรณีที่เราไม่เคยเปลี่ยนเลยนะก็เราเทียบไปดูครับจะสังเกตได้ว่าตรงสายแพรตรงนี้นะครับเนี่ย มันอยู่ฝั่งนี้นะเราแบตวางนี้ปุ๊บแสดงว่าซ็อกเก็ตมันอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องไขน็อตตรงนี้ออกนะครับน็อตเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ1นะครับ2 3 4ตัวนะเราถอดออกมาเลยนะครับ4ตัวนะใช้ไขควงแฉกนะธรรมดานะครับแฉกเล็กนะครับแล้วก็แยกน็อตไว้นะครับผมให้เป็นกลุ่มๆนะครับ น็อตเนี่ยมันจะสั้นยาวไม่เท่ากันให้จำด้วยนะตัวนี้สั้นตัวนี้ยาวนะครับผมนะครับ เพราะไม่งั้นเวลาไขเข้าไปเนี่ยมันทะลุบอร์ดนะครับตัวสั้นก็ต้องอยู่ที่เดิมนะครับ เราก็จำให้ดีนะครับ ยาวอยู่ข้างบนนะครับก็แยกไว้เป็นกลุ่มนะครับจากนั้นให้ใช้ tweezer ครับงีบตรงนี้ขึ้นมานะมันก็จะเป็นฝาปิดนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือฝาปิดนะเราก็เปิดออกมานะครับเราจะเห็นซ็อกเก็ตนะ ตรงนี้ก็คือซ็อกเก็ตของเขาแล้วให้เราเอานะครับพลาสติกนะครับพลาสติกนะอย่าเอาปากไขควงนะเผื่อมันช็อตนะครับ แงบมันขึ้นมาก่อนครับเขี่ยซ็อกเก็ตตรงนี้นะเดี๋ยวเห็นไหม ซูมให้นะครับเขี่ยซ็อกเก็ตตรงนี้นะตรงนี้ขึ้นมานะครับ แค่นี้พอเขี่ยขึ้นมาเท่ากับว่าเราเปิดวงจรแล้วก็ไม่มีไฟอยู่ในแบตเตอรี่นะครับให้เรานะครับถอดแบตเตอรี่ออกมานะครับผม นะครับเราก็ค่อยๆค่อยๆงัดนะครับออกมานะเพราะแบตเก่าไงก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมค่อยๆงัดมันออกมานะครับเขาจะติดกาวอยู่ด้านล่างนะครับ นะครับ กาวอยู่แค่ตรงนี้เองนะ ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นแบตเตอรี่เดิมของเขานะครับ จะมีกาวอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วก็งัดขึ้นมาได้เลยนะครับแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็แบตใหม่นะใส่เข้าไปนะครับ ครับก็จะพับขึ้นมาให้มันทรงเดิมแบบนี้เนาะนะครับ แล้วก็ประกบเข้าไปนะครับ ประกบเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะ แค่นี้นะครับอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าก่อนเราจะประกบตรงนี้นะเราก็เปิด test ดูก่อนก็ได้ครับเปิดเครื่อง test ดูก่อนเปลี่ยนจริงแล้วค่อยประกบจริงตัวฝาเปิดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวฝาเปิดตรงเนี้ยนะครับเราค่อยใส่นะเรา test ดูก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ครับตอนนี้ก็เข้ามาที่หน้าจอของตัวตั้งค่านะเข้าไปดูแบตเตอรี่นะครับจะเห็นได้ว่าตรงคำว่าบริการยังขึ้นอยู่นะแต่ว่าแบตเตอรี่เราขึ้น 100% แล้วนะครับแล้วก็เข้าไปข้างในเนี่ยความจุสูงสุดตอนนี้มันไม่ได้แจ้งแล้วเนื่องจากว่าแบตก้อนใหม่ที่เราใส่เข้าไปอ่ะจริงๆมันจะมีบอร์ดอันนึงครับที่เอาไว้ calibrate แบตหรือว่าเอาไว้เขาเรียกอะไรดีตั้งเคาน์เตอร์ครับให้ตัวแบตเตอรี่เหมือน reset กับเครื่องเรานะครับแต่นี่คือผมไม่มีนะผมก็ใส่แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผมนะครับแต่ตอนแรกที่มันขึ้นเนี่ยแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์ ความจุสูงสุดตัวนี้คือเราจะอิงได้เฉพาะแบตเตอรี่แท้นะครับที่ติดมากับเครื่องเท่านั้นนะถ้าเราใส่แบตเทียมเข้าไปแล้วเนี่ยหรือว่าเปลี่ยนแบตอื่นที่ไม่ใช่ของเขาเนี่ยก็อย่าไปอิงนะครับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันวัดไม่ได้แล้วนะครับก็ให้เรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ไปแล้วนะครับก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับนี่ก็เป็นวิธีเปลี่ยนง่ายๆนะเดี๋ยวผมก็จะปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะประกอบให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆฉลาดครับถ้าไม่มีโปรแกรมหรือว่าอุปกรณ์ที่เอาไว้ reset เจ้าตัวแบตหรือว่าอุปกรณ์ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเขาก็ จะมองเห็นว่าเป็นแบตก้อนเดิมนะเขาจะไม่มองว่าเราเปลี่ยนแล้วนะครับตัวเครื่องนะ แต่ในทางปฏิบัติกับมันก็คือสามารถใช้งานได้แหละครับผมนะครับ ครับก็ ประกบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ประกบไล่ขอบนะเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะลงล็อกนะครับแต่รอบ2เนี่ยรอบ2รอบ3ก็จะแกะง่ายแล้วเพราะว่ากาวมันหายไปหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนี่ไม่ต้อง calibrate เลยนะ ไม่ต้องเอาแบตมา calibrate นะมันก็จะใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเขาฉลาดแล้วต้องใช้บอร์ดที่เอาไว้ reset แบตเตอรี่ด้วยนะครับ จะได้แล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวใส่แล้วก็เอาไปคืน น้องที่มาวานให้เปลี่ยนให้นะครับผม โอเคเดี๋ยวรอเปิดเครื่องมานะครับ เช็ค ความเรียบร้อยอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันขึ้น 100%แล้วนะครับ เพราะว่า ก่อนที่ผมจะเอามาใส่เนี่ยผมเอาไปชาร์จก่อนครับผมมีบอร์ดชาร์จตัวนี้นะเนี่ย เอามาชาร์จก่อนเราค่อยเอาไปใส่นะครับผมนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ลองดูนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่แบบว่ากำลังหาวิธีการหรือว่า ต้องการเปลี่ยนแบตเตอรี่ iphone8 ด้วยตัวเองนะก็ลองดูคลิปนี้เป็น guideline ได้นะครับผมนะครับโอเคละก็ฝากไว้สักคลิปนะครับผมนะครับครับก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าถูกใจเป็นพิเศษก็กดปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ